สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ มีรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยสำหรับคันนี้นะไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะครับ ท่านใดที่ต้องการนะอยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่เลย มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับใช้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของไฟหน้านะเป็นไฟ multi-reflector คู่หน้านะครับ โคมไฟสวยๆ ใสๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะ อยู่ด้านในแบบ แอล อี ดี เรียง สี่ เม็ดสวยๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าไฟทั้งสองข้างนะ สวยๆ ใสๆเลยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองแต่อย่างใดนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสองเส้นนะครับ เส้นบนลากยาวถึงคิ้วไฟเลยนะ ฝากระโปรงนะครับ เนียนๆนะ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับ ยังไม่ได้เช็ดนะคันนี้ แต่ฝากระโปรงไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะ เก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้ว รถพร้อมใช้เลยนะครับสำหรับคันนี้ ป้ายทะเบียน เจ็ดกทสามเก้าเก้าแปด กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ กันชนหน้านะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตัดกับสีดำด้านล่างตรงช่องลมนะ สวยๆลงตัวนะครับ ตามแบบฉบับของอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ กันชนหน้านะ แนบชิดกับแก้มเลยนะครับ สวยๆแบบนี้มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยนะ ทูโทน สีเทาดำปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับ รัดด้วยยางดันลอปนะ ซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ปียางได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางสวยๆเลยนะ ดอกยางเหลือเยอะๆเลยนะครับ ร่องยางสวยๆเลยระบบเบรกนะได้เป็นดิสทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ล้อหน้าล้อหลังเป็นดิสทั้งหมดเลยนะ ดูในส่วนของซุ้มล้อกันบ้างนะครับ บอดี้โครงสร้างของเขานะ ซีลทางมะพร้าวนะ สีไข่เดิมๆสวยๆเลย โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีก็ยังมีให้เห็นอยู่ ซุ้มล้อไม่ผุก่อนนะ ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับ โลโก้ดูโอ วี วี ที ไอ อยู่ครบเลยนะครับ เหลี่ยมสันของเขานะ สวยๆสีเงาๆนะครับดูเงาสะท้อนนะ เงาวับเลยสวยๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของกระจกกันบ้างนะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเลยนะครับ ตรงนี้นะ ฟิล์มมีมาให้แล้วรอบคัน ฟิล์มประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสำหรับคันนี้ ดูหลังคากันบ้างดีกว่า หลังคาสวยๆใสๆนะ ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มนะครับ นะครับ สีเต็มๆเลย มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีคาดโครเมียมตรงนี้นะ ตามแบบฉบับของ Altis อยู่แล้วนะครับ มาดูบอดี้โครงสร้างด้านในกันบ้างนะครับ น็อตแก้มนะต่างๆนะครับ แก้มหน้าด้านซ้ายเดิมๆเลยนะครับ น็อตประตูไม่เคยแกะเคยไขเลยนะ นี่ครับ สวยน่าใช้นะ ท่านใดหาอยู่นะ ไม่ผิดหวังแน่นอน แผ่นเพจนะครับ ปี สิบแปดจุดสิบแปด แท้ๆเลยนะ น็อตประตูต่างๆนะครับ เสา A เสา B น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ ผมพาชมซีลประตูกันก่อนนะ นี่ครับ ซีลเรียงตัวเสมอๆนะ น็อตไม่เคยแกะเคยไขนะ น็อตประตู ประตูทุกบานก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ นี่ครับ ซีลประตูต่างๆนะ เรียงตัวสวยๆเลย ประตูเดิมๆนะครับ ระบบเบรกนะ ได้เป็นดิสทั้งสี่ล้อนะครับ ดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะ เงาเงาหากท่านใดสนใจนะครับ อยากมารับชมด้วยตนเองนะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ เข้ามารับชมได้ทุกวันเลยนะครับ มาต่อในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะครับ ท้ายรถคันนี้นะ ไฟเดิมๆเลยนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยๆนะ โคมไฟไม่แตกไม่ร้าวแต่อย่างใดนะครับ โคมไฟสวยๆเลย คิ้วฝาท้ายได้เป็นโครเมียมนะครับ ไฟทั้งสองฝั่งนะครับ ไฟสวยๆไม่แตกไม่ร้าวแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีหมองเลยนะ โลโก้ Toyota Corolla Altis ต่างๆ มีอยู่ครบเลยนะครับ หนึ่งจุดหก จี กันชนท้ายนะครับ มีไฟทับทิมมาให้สองดวงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝาท้ายกันนะ สามารถเปิดได้จากรีโมทเลยนะครับ ตรงนี้เลย เป็นกุญแจ smart key นะครับ ผมพาไปชมโครงสร้างบอดี้ของเขานะ เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ เม็ดอาร์คเดิมๆนะ ร่องน้ำต่างๆนะ ฝั่งท้ายของเขานะครับ ยังสวยๆเดิมๆอยู่เลยนะครับ นี่นะ น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ อยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดเลย ไฟท้ายก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ ไทโกอิโตะนะ สวยเดิมนะครับ ซีลสวยๆเลย เล็บจิกเข้านิ่มๆสบายๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะ นี่ครับ น็อตฝาท้ายทั้งสองฝั่งนะ ไม่เคยขยับ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ ร่องน้ำเม็ดอาร์คมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับ นี่ครับ อาร์คต่างๆ ร่องน้ำของเขาสวยมากๆนะครับ มาดูคานหลังกันบ้างนะ ด้านในนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะ นี่ครับ คานนะ ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยเชื่อมใหม่นะ คานเดิมๆ สวยๆเลยนะครับ มาดูบอดี้โครงสร้างด้านล่างกันบ้างนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะ สวยๆครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวเสมอไม่มีรอยเจาะนะ รถไม่เคยติดแก๊สนะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ทางเพชรยนต์การันตีและประกันให้ตรงนี้นะ นี่ครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่ทั้งสองฝั่งนะ สวยๆเลย อันนี้คือซีลด้านหลังนะครับ สวยๆนะคันนี้อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนเลยนะครับ มาดูเหลี่ยมสันฝั่งนี้บ้างนะ เหลี่ยมสันคมๆ ผิวพรรณนะ สวยๆเงาๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปชมด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของด้านในนะ ตกแต่งเป็นทูโทนนะครับ สีเบจตัดกับสีดำนะครับ มาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนดีกว่านะครับ แผงประตูเป็นสีดำตัดกับสีเบจเช่นเคยนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับ ที่จับนี่เป็นสีบรอนซ์เงิน ผมพาชมโครงสร้างกันดีกว่า โครงสร้างเดิมๆนะครับ ประตูฝั่งคนขับนะ ซีลสวยๆนะ เสมอๆแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะ หัวน็อตไม่เคยแกะเคยขันเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ได้ไปใช้นะ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ หากต้องการซื้อเงินสด ติดต่อผมได้นะ ปรึกษาผมก่อนนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์ลมยาง สติกเกอร์ต่างๆของเขาก็มีครบหมดเลยนะครับ เสา A เสา B น็อตประตูนะ อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับ มีปุ่ม Push Start Engine Start Stop นะครับ ตัวนี้กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ พวงมาลัยไม่ลอกไม่ล่อนนะ พวงมาลัยสวยๆเลย แอร์แบ็กมีมาให้รอบคันเลย เจ็ดลูกเลยนะครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์กันดีกว่านะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ สองแสนห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะ เลขไมล์ไม่เคยกลับไมล์กอไมล์นะ เลขไมล์เดิมๆเลยนะครับ ตรวจเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะ ไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดนะ สวยๆ เช่นกันนะครับ สวยๆเลย วิทยุ
อบรมให้ความรู้การช่วยชีวิตให้
ใช้งานได้ปกตินะครับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ต่างๆ ก็มีให้ครบเลย ระบบ แอร์ เป็นแมนนวลนะครับ ปรับได้ สี่ ระดับนะ ช่องชาร์จไฟต่างๆ มีครบนะครับ หัวเกียร์ไม่ลอกไม่ล่อนนะ เกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ เล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะ ตบมาฝั่งขวานะครับ เล่นเกียร์ธรรมดาได้เลย เกียร์หนึ่งเกียร์สองเราสามารถกำหนดเองได้นะครับ ช่องวางแก้วมีมาให้สองใบ ช่องเก็บของต่างๆก็ไม่แตกไม่ร้าวไม่เสียหายนะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะ เลขไมล์อาจจะสูงหน่อย แต่แลกด้วยราคาที่ลดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะ ไปดูหลังคากันบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของหลังคานะไม่มีรอยเจิมนะครับ ไม่มีรอยสีนะ หลังคาสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ แอร์แบ็กมีมาให้เจ็ดลูกนะ ตามเสานะ สี่เสานะ คู่หน้าอีกสองใบ แล้วก็มีตรงหัวเข่าอีก หัวเข่าคนขับนะครับ มีอีกใบหนึ่งนะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะครับ กระเป๋าจิงโจ้นะ มีมาให้สองใบนะครับ มีมาพร้อมกับช่องชาร์จไฟตรงกลางนะ สองช่องครับ สภาพเบาะต้องบอกว่าสวยๆทั้งคันเลยนะคันนี้ เบาะหนังสีเบจเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นแต่อย่างใดเลยนะครับ เบาะเต็มๆไม่มียุบนะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับ ลมแรงมากครับวันนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับ สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า สามารถเติมได้นะครับ ผมพาไปชมตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องนะไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดเลยนะ เครื่องแห้งๆนะครับ หม้อพักน้ำนะ น้ำยาหล่อเย็นสีชมพูตามแบบฉบับของ Toyota เลยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว รอยมาร์คสีแต้มสี มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับ ไดชาร์จไดสตาร์ทต่างๆนะ ลูกลอกสายพานนะ วิ่งกันเงียบๆเลยนะครับ ไม่มีหอนนะ ไม่มีเสียงดังนะ เครื่องนิ่งๆ แห้งๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์นะ ดูได้เลยครับ เช็คได้เลย ซีลเดิมนะครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยเปิดฝานะ ฝาสูบฝาวาล์วก็อยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สวยมาก เครื่องแห้งๆเลยนะครับ คันนี้ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะ กรองอากาศ อี ซี ยู กล่องฟิว อยู่ในสภาพปกติทั้งสิ้นนะครับ มาชมบอดี้โครงสร้างของเขากันบ้างดีกว่านะครับ เบ้าโช้คหน้าฝั่งซ้ายนะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ซีลเดิมๆสวยๆเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆ น็อตแก้ม น็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงมีการขยับนะ ต้องแจ้งตามตรงว่าถอดไปเก็บสีนะ แต่เป็นฝาเดิมฝาแท้โตโยต้านะ ถอดเก็บสีครับ อาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนะครับ เล็กน้อย สติกเกอร์ต่างๆของฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะ รูกลมๆก็ยังกลมๆนะครับ ซีลสวยๆเลยนะครับ ซีลเอาเล็บจิกเข้านะครับ ฉนวนกันความร้อนนะครับ ไม่ขาดไม่ยุ่ยแต่อย่างใดนะครับ สภาพดีๆเลย น็อตฝากระโปรงขยับครับ เก็บรอยสะเก็ดหินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ น็อตแก้มหน้าซ้ายขวาเดิมๆนะครับ เบ้าโช้คก็อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับ เป็นอาร์คคมๆเลย ดูสภาพคานนะ ตาปั๊มนะสวยๆคานหน้านะครับ คานต่างๆนะครับ สีเสมอเสมอกันเลยสวยๆนะครับ น็อตหม้อน้ำไม่เคยขยับเลยนะอันนี้นี่ครับ หากท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะ ติดต่อผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า นะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ